ช่องครูลี JO1 Official นะคะ วันนี้พามาชมแก่งสะพือมาดูเขาของนะคะ พามาเบิงเพื่อจะซื้อ บาดนี้เพิ่นว่าราคานี่ก็เลยเปลี่ยนใจนะคะ เดี๋ยวก็จะกลับกล้องให้ชมบรรยากาศนะคะ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่เป็นพือนะคะ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งนะคะ เป็นวันราชการเนาะ ก็เลยของไม่เยอะนะคะ พี่น้องคะ ปลาอย่างนี้ นี่เป็นปลานะคะ เคลื่อนปลาหยังหนู
ปลาสร้อยจ้า
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยเขื่อนสิรินธรจ้า
ถุงหนึงนี่เท่าไหร่ลูกหล่ะ
ค่ะ100เดียวจ้า
100เดียวมี6แผ่น อ๋อเมื่อกี้
3 แผ่น 50 6 แผ่น100จ้ะ
อ๋อแล้วอย่างนั้นล่ะปลาเนื้ออ่อนน่ะนะ
ปลาเนื้ออ่อน100เดียวจ้ะ
อืม
ก็ตากแล้ว
เพิ่งจะตากแล้ว
ถ้าก็ได้แกะ
โอ้ยเนาะ นี่ล่ะอยากกินปลาล่ะจังมาหาปลาแถวนี้
จ้า
บ่ขายซ้ำเพิ่นเนี่ยบ่ลูกล่ะ
เพิ่นหนูส่งให้เพิ่นตัวค่ะแม่
ฮะ เอาส่งกันนึกว่าส่งนำติล่ะพอได้เอาเป็นลูกค้า
หนู เพิ่นเอาหลายเพิ่นเอาหลายเพิ่นเอา1,500ค่ะ
ฮะ โอ้1,500นี่ก็สิซื้อ300-400ก็สิหลายตัวลูก
คันแม่ซื้อ300-400หนูก็
ถ้าได้
ให้7ติค่ะให้8 ทำเพิ่นบ่ได้ 8 บ่ได้จ้า
ให้ 8 บ่ได้บ่ลูกหล่ะพอได้เอาไป แจกพี่แจกน้องเงิน400มันก็หลายอยู่เด้ลูกหล่ะเออ
หลายอยู่ค่ะแต่หนูกับ
ฮะ
อันบ่ได้อิหยังหลายคือกันเพิ่นซื้อหลาย
มันกรอบบ่คือจั่งใดไปทอดนี่ลูกหล่ะ
แม่นค่ะ
อืม หม้องเพิ่นน่ะสิบ่มีบ่คือจั่งใด
ค่ะ
ที่ว่าจะไป
มันบ่ค่อยหลายปลาบ่ปลาปีนี้บ่มีปลาเพิ่นเดี๋ยวก็เปิดเขื่อนเดี๋ยวก็ปิดเขื่อนเดี๋ยวก็เปิดแม่
บ่ แล้วแต่อารมณ์ปลา โอ
บ่เพิ่นน้ำมันกลับไปกลับมา
้ แล้วจั่งซี้ล่ะนางนี่ปลาซิวนี่
ปลาแก้วนี่อันนั้นมัน250จ้ะค่ะแม่
อ๋อเขาไปกินจั่งใดลูกหล่ะเขาไปเฮ็ดจั่งใดกิน
ไปทอด ไปขูไปทอดก็ได้ไปตำป่นตำแจ่วก็แซ่บค่ะ
บ่
แม่นไปกินกับข้าวต้มกับโจ๊กยามมื้อเช้า
บ่ ถุงน้อยนี่ล่ะลูก
ถุงน้อยนี่100เดียวจ้า
โอ้นี่ 100เดียวครึ่งกิโลบ่ฮึลูกหล่ะ
บ่ถึงจ้ะนี่ครึ่งโล
โอ้นี่ครึ่งโล
แม่นจ้ะปลาแก้วมันเบาค่ะ
โอ้
เพราะว่าเราตากแห้ง
แม่ก็อยากอยู่ใดลูกหล่ะแม่มักกินปลา ถ้าให้ราคาเพิ่นแหน่บ่ได้บ่เพราะแม่ได้ไปลองซิมแม่เกิดมาไม่
เบิ่งจ้า
บ่อีหลีล่ะช่อง บ่เคยกินเลยในชีวิตจริง
ปลาแก้วนั่นบ่
จ้าไม่เคยเลย้แต่แม่นกิน
โอ ยปลาแก้วมีแต่เขื่อนเด้นี่ปลาเขื่อนเรา
นั่นล่ะบ่เคยกินจักเทื่อ แต่แม่นหนูขายให้ก็สิซื้อ
ขายถุงละ 100
ถ้าหนูบ่ขายก็บ่ทันได้เอาก็คือมาถ่ายคลิปช่องครูลี JO1 เอาไปเผยแพร่ให้หนู นะคะ
จ้า
จ้านี่ผู้ใดสนใจมาเลยค่ะพิบูลมังสาหารมีปลาแก้วจากเขื่อนสิรินธรคืนนี้ว่าสิไปพักอยู่เขื่อน จ้า
อ๋อค่ะ
จะไปกินกาแฟอยู่อันร้านองุ่น
อ๋อ
ก็เลยแวะมาให้
ได้ยินว่าร้านยูนคาเฟ่อุบล
จ้าจ้าจ้าอยู่ที่อะไรยังตำบลกอนี่นะนางใกล้ๆหม่องนี่ล่ะ
หนูก็ได้ยินแต่ข่าวคือกัน
นั่นล่ะก็ว่ามันจริงบ่แม่ก็ว่าแม่สิไปพักอิหยังทะเลอิหยังนั่นนะ
อ๋อ
แต่ว่ารถแม่นี่นอนในรถได้ มีแต่ห้องน้ำเท่านั้น
อ๋อ
กางเต็นท์ก็ได้พู้นจอดอยู่พู้น
อ๋ออ๋ออ๋อแม่นอยู่หรอก
รถมิซู จ้ะมันเป็นปรับเอนแล้วก็นอนได้จ้ะ
ไปเที่ยวไปเที่ยว
แม่ตามหมอลำแม่ก็เฮ็ดจั่งซี้ แม่เบิ่งอุ๋งอิ๋งนะเออให้แม่จั่งใดล่ะลูกหลาแม่สิได้อุดหนุนโต
ได้แค่นั้นล่ะค่ะแม่ เบิดแล้วปลา
หือ ตัวใดเพิ่นซื้อเพิ่นมักซื้อตัวใดตัวใดมัน
เพิ่นบางคนเพิ่นก็ซื้อคละๆกันค่ะ
บ่โอ้
แม่
ก้างบ่หลายปะโทบ่ลูกหล่า
ตัวนี้ทอดทานได้ทั้งหัวทั้งตัวเลยจ้ะ
โอ้ได้ทั้งหัวทั้งตัวแม่นบ่ให้จั่งใดให้จั่งใดตกลงบ่ให้แปดส่ำเพิ่นบ่
ใช่ บ่ได้จ้าเพื่อนเพิ่นเหมาเพิ่นลูกค้าประจำค่ะเพิ่นเอาไปขาย
เพิ่นเอาไปขาย
แม่นเพิ่นเอาไปขายต่อกับแม่ค้าคือกันก็แบ่งกันละเล็กละน้อย
แบ่งปันกันแล้วปลาที่เขาย่างนั่นอันแผงละ100นั่นจั่งใดลูก
แม่นจ้ะร้อยเดียว
โอ้เฮ็ดเอง
ค่ะต้นนี้รับมาค่ะรับคุณแม่บ้านมา
โอ้รับกลุ่มแม่บ้านเด้อพี่น้องรับกลุ่มแม่บ้านนะคะนี่แบบนี้ก็เป็นแผ่นละ100เด้อค่ะเด้อนี่อย่างงี้ก็100แม่นบ่ลูกหล่า
จ้า
ตัวนี้ก็100นะคะ เอาไปกินกับข้าวต้มค่ะ ให้วิตามิน หยังล่ะแคลเซียมนี่ก็เป็นเขียดขี้นานะคะ
แคลเซียม
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นปลาไหม้นี่ล่ะเขาไปตำป่นตำหยังนี่ล่ะครับเขาไปย่างนี่ก็แผงละ100บ่ลูก
แม่นจ้า
ตัวนี้เขาเอิ้นปลาหยังลูกหล่า
ปลาสร้อยปลากะแขยง
โอ้นี่ปลาสร้อยเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะปลาสร้อยนี่ล่ะแซ่บปลาสร้อยนี่เอาหัวออกแล้วไปร่นฟันแล้วก็สิกินได้โดนนะลูกนะ นี่ก็แม่นปลาหยังลูกตัวนี้ปลาหยัง
ปลาโหลดจ้ะ
ปลาโหลดนะจ๊ะนี่ปลาโหลดนะจ๊ะเดี๋ยวครูลีจะซื้อทดลองไปทานดูเคยกินแต่ของสดเนาะบ่เคยกินของแห้งแนวนี้ในชีวิตครั้งแรกว่าสิลองซื้อเบิ่ง นี่ก็ปลา เนื้ออ่อนแต่โตน้อยแม่นบ่ลูกเออปลาเนื้ออ่อนแต่ตัวเล็กๆนะคะพอบ้านครูบ่มีแขวแล้วย่างหนีเลยแล้วฟันปลอมไงกลัวจะไปตำเอาเหงือกแกเนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพามาเลาะเบิ่งนี่ล่ะค่ะเทศบาลพิบูลมังสาหารยินดีต้อนรับแก่งสะพือนะคะตลาดเก่าพิบูลมังสาหารนี่เพิ่นกำลังตากปลาเด้พี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งปลาโดยเฉพาะ เนี่ยว่ามาคนละสเต็ปของเพิ่นเลยนะคะนี่ นี่บ่ทันแห้งแม่นบ่ลูกแห้งยังจ๊ะ
แห้งแล้วค่ะมื้อนี้ละค่ะแห้ง
อืม
กำลังแห้งเลย
อืมอันหนึ่ง แผงหนึ่งสิได้ห้าอันหรือสี่ ได้สี่ โอ้เลาเว้าเข้าท่าเข้าท่าของเลาเดะ เป็นตาออนซอน
ตัวเล็กถึงจะได้ห้า
ไหนล่ะตัวเล็กไหนอยู่ไหน ไหนดูตัวเล็กสิ เออตัวเล็กก็มันสิกรอบกินกับตำส้มบักหุ่งเนาะ
แม่น
อืม จั่งซี้ห้าแม่นบ่
ค่ะ
อืม โอ้ยปลาสมว่ามันราคาแพงเนาะลูกเนาะป๊าดตัวนี้ปลาหยังลูกหล่ะ
แพงแพง ตัวนี้ปลาสร้อยค่ะตัวนี้จะ
โอ้นี่ปลาสร้อย
เป็นตัวใหญ่ปลาสร้อยหางแดงปลาสร้อย้
โอ
เขียว
ตัวนี้เขาเอาไปเฮ็ดจั่งใดนางใส่งาเนาะ
ไปทอด
ไปทอดคือกัน
ใช่ครับ
ฝีมือดีขนาดเลยตัวไปเอาปลาหน่อยๆนี่มาแล้วก็มานั่งเฮ็ดบ่ลูก
ไอ้กลุ่มแม่บ้านเพิ่นหนูรับกลุ่มแม่บ้านเพิ่นมาอีกทีค่ะ
โอ้ โอ้นี่รับเข้ามาอีกทีหนึ่งเนาะลูกเนาะนี่วิธีการตากนะคะทำยังไงถึงไม่ได้มีแมลงวันตอมเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็ไม่เข้าใจ
ไม่ค่ะแดด มันก็ถ้าปลาที่แห้งแล้วมันจะไม่ตอม
อ๋อ อ๋อแปลกเนาะค่ะเนาะปลาที่แห้งแล้วมันจะไม่ตอมไม่มีแมลงวันตอมเลยนะคะถ้าอย่างนี้นี่เพิ่นจะขาย4
ใช่ค่ะ
แพ็ค100เพราะมันเป็นปลาแห้ง
ใช่ค่ะถ้าปลาสดน่ะมันจะเสี่ยงมีแมลงวัน
นะคะ โอ้ถ้าปลาสดมันจะเสี่ยงมีแมลงวันเนาะนี่แหละค่ะน้องเพิ่นก็อธิบายชัดเจนเด้อพี่น้องเด้อไผสนใจมาซื้อเจ้านี่คนสวยของเฮานี่ล่ะค่ะ มาซื้อเลยมาอุดหนุนเลยนะคะนี่แหละค่ะ เป็นแผงๆเลยตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ นี่ก็100ใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะตอนนั้นแพ็ค
เราไม่ต้องการเก้าอี้
แล้วเรียบร้อย
โอ้แพ็คเรียบร้อยเลยนะคะสุดยอดเลยยังวะ แบบนี้ล่ะกินดีมีประโยชน์ ปลารสนี่มันเป็นจังไดลูกหล่ะนี่ก็ร้อยคือกัน อันระหว่างถุงกับตัวนั้นอันใดหลายคือซ้ำกัน
น้ำหนักเท่ากัน
โอ้บ่
ทำแค่ทำต่างแพ็กเกจค่ะเผื่อลูกค้า
โอ้ให้คนเขาเลือกเนาะเสาร์อาทิตย์ขายดีบ่ลูก
ใช่ค่ะเผื่อลูก เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนหน่อยค่ะจะไม่เงียบแบบนี้
อ๋อ แต่ไม่มากอย่างบ่มาก
ใช่ค่ะถ้าเยอะจริงๆจะเป็นเทศกาล
อ๋อเป็นเทศกาลเนาะค่ะเนาะ
ใช่ เทศกาลวันหยุดยาว
ถ้าวันหยุดยาว3 วันอย่าง
ใช่ใช่
วันไหนวันมาฆบูชา
ใช่ค่ะถ้าวันมาเข้าภูเขาชาวันเดียวก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
อ๋อต้องวันหยุดยาวๆ
ถ้าจะหยุดยาวก็หยุด2 วัน3 วันค่ะ
ตัวนี้เฮาแบะออกเนาะมันก็เลยหลาย ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมอย่างนี้100เด้อพี่น้องนี่100ค่ะนี่
ตัวนั้น200
อ๋อตัวนี้200บ่ลูก
จ้า
ตัวนี้100
ค่ะ
ตัวนี้200
จ้า
ห่วยมันคนละอันเด้อพี่น้องเอ้ยเข้าใจผิดเด้อนี่โอ้ยมาเด้อค่ะผู้ใดสิอุดหนุนตัวใดมาเลย สนใจจัดไปนะคะ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิลองอุดหนุนเพิ่นไปกินเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะคะแม่ค้าก็ใจดีแฮงยิ้มหวานหวานอ่อนซ้อนลูกหลาเอ้ยขายดิบขายดีคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะคะกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ในช่องครูลี JO1 Official ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายขายดิบขายดีเด้อลูกเด้อจ้า